ตอนนี้จะเอาซิโนแวคมาฉีดให้เด็กอายุ3 ขวบ แล้วไฟเซอร์เขาก็การันตีจากองค์กรโลกจากทุกประเทศว่าเหมาะสมสำหรับเด็ก แต่แม่งออกมาแถลงข่าวกันว่าจะฉีดซิโนแวคให้เด็กอายุ3 ขวบ พวกมึงเพี้ยนนะเพราะไอ้หมอหัวขาวไม่กี่คนในกระทรวงเนี่ย นะ ทำให้เรากลัว และดูสิมีหมอหัวขาวอีกคนหนึ่งออกมาประกาศว่า จะ อะไรนะ ใช้เมเดอร์นา นะโดส3ให้ครึ่งโดสพอ แม่งอเมริกาเข้าไป4 เข็ม5 เข็มกันละเขาบอกให้ฉีดกัน นะ ตอนนี้จะเอาซิโนแวคมาฉีดให้เด็กอายุ3 ขวบ ไปแล้วไฟเซอร์เขาก็การันตีจากองค์กรโลก จากทุกประเทศว่าเหมาะสมสำหรับเด็ก แต่แม่งออกมาแถลงข่าวกันว่าจะฉีดซิโนแวคให้เด็กอายุ3 ขวบ พวกมึงเพี้ยนนะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องตลกให้ฟังครับ เรื่องตลกนะ เมื่อวานผมก็ได้ไป เล่นกับ ลูกนะครับของเพื่อนนะครับ น้องคนนี้ก็น่ารักมาก เก่งฉลาด นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อผมอายุ56แล้วนะ มานั่งคุยกับเด็กอายุ8 ขวบได้ แล้วก็ประทับใจในสิ่งที่เด็กคนนี้เขา ถาม หรือพูดกับเราขึ้นมา น้องเนี่ยเขาเพิ่งกลับจากอเมริกา เขาเป็นเด็กที่ไปเติบโตที่อเมริกานะ เขาบอกลุงทอมครับลุงทอมครับ ทำไมเมืองไทยเนี่ย จะกลับเข้ามาเนี่ย มันลำบากมันยากจังเลย ผมกับพ่อแม่ต้องเสียเงินเยอะคุณพ่อคุณแม่ต้องเสียเงินเยอะ แล้วเราก็ต้องไป กักตัวกันที่ภูเก็ต โดยที่จริงแล้วก็ดีนะครับหนูก็ได้ลงไปเล่นน้ำทะเลทุกวันเลย นะครับ แต่พอหนูกลับไปที่อเมริกาอาทิตย์หน้าเนี่ยครับลุงทอม เขาไม่เห็นมีกฎมีอะไรเลยเขาก็ให้หนูเดินกลับเข้าไปเลย ทำไมเมืองไทยครับลุงทอม ก็ไม่ทำตามอเมริกาไปเลยล่ะครับนี่เป็น คำจากเด็กคนนี้เลยนะ ลุงทอมครับก็เมื่ออเมริกาเขามีหมอดีอ่ะ เขาเป็นประเทศที่ very very successful เทคโนโลยีดีเด็ก8 ขวบพูดอย่างนี้นะ ทำไมเมืองไทยก็ไม่ คิดง่ายๆก็ตามประเทศที่เขา เจริญแล้วล่ะครับ ฟังสิ่งที่เด็กคนนี้พูดนะครับหมอหัวขาวทุกคนในกระทรวงสาธารณสุข ที่ตั้งกฎบ้าๆบอๆที่ทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวเราที่ทำให้แม่ค้าขายพวงมาลัยเรา ที่ทำให้ร้านอาหารชายทะเลเราชิบหายกันหมด ฟังเด็กคนนี้ครับไอ้พวกหมอหัวขาว เด็กมันพูดถูก ก็เมื่ออเมริกาประเทศที่มหาอำนาจ ประเทศที่มีนักวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดในโลกมีมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลก ยุโรปอังกฤษฝรั่งเศส ประเทศที่เขาเจริญแล้วอ่ะ เขาทำอะไรเนี่ย เราก็ไม่ต้องคิดมากก็ทำตามเขาสิ เด็กมันพูดถูกนะ ตอนนี้ผมกลับมาเมืองไทยเนี่ยคนก็สอนผมว่าคุณทอมอยากเจริญใช่ไหม คุณทอมก็ควรจะหา mentor ควรจะหา mentor หาคนที่เก่งกว่า แล้วก็เลียนแบบเขา ผมก็โชคดีผมได้ ผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่อคุณชาญชัยจารุวัฒน์ เราก็จำได้เลยนะ ผมมองผมฟัง ผมเรียนรู้จากคนนี้แต่พวกหมอหัวขาวในกระทรวงเนี่ย มันไม่เห็นเหรอว่า อเมริกาเอง โลกเราเนี่ย หลายประเทศแล้วเนี่ย นะ เขาเริ่ม เรียนรู้แล้วว่าเราต้องอยู่กับโควิดได้ เราต้องเรียนรู้อยู่กับโควิดได้หรือตอนที่โอมิครอนออกมาเนี่ย นะกลัวกันชิบหายไอ้หมอพวกเนี้ยเตือนกันชิบหายหมอพวกเนี้ยแล้วเป็นไง เป็นในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยพูดไว้มา ว่าโอมิครอนไม่อันตรายติดง่ายตายยาก อเมริกาก็พูดกันไม่รู้ยังไง แต่เราก็ยังดันไปปิดประเทศอีก นะที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะวันนี้นะครับ กฎ Test and Go ที่นักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยก็ออกมาอีกแล้ว แต่ขอพูดเลยนะครับออกมาด้วยความทุเรศมาก แม่งอย่างนี้อย่าออกเลยดีกว่านักท่องเที่ยวเห็นนะ ก็ไม่เคยอยากมาหรอก กฎ Test and Go วันนี้คืออะไรคุณมาปุ๊บคุณต้องเสียค่าโรงแรมคืนหนึ่ง เพื่อจะ test โอมิครอนหรือเดลต้าหรือวูหันหรือโควิด
เอา
แต่ที่ตลกกว่านั้นมากคืออะไรนะครับ
ชุดแพ็ค ครับผมเบอร์เกอร์
5 วันหลังจากคุณตรวจแล้วผ่านแล้วคุณต้องกลับมาที่โรงแรมเดิม
ครับเอาเบอร์เกอร์ปลาชุดหนึ่ง
หรือกลับมาที่โรงแรมแล้ว test กันอีกทีหนึ่ง
แล้วก็
ก็แปลว่านักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขามาเที่ยว แต่พอวันที่5เนี่ยเขาต้องกลับไปในคุกใหม่ เพื่ออะไร
โอเคครับก็เอา
เพื่ออะไรโดยที่ตอนนี้คนไทยเนี่ยผมชมคนไทยนะ
ได้ครับ
ไปไหนเขาก็จะมี ATK test ให้ เขาจะมีอย่างงู้นทำให้ บางทีรัฐบาลไม่ต้องเข้ามาเสือกมากหรอก นะคนไทยเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคุณเลยก็ได้พวกหมอหัวขาว เราก็ดูแลกันเองได้เพราะเราต้องดูแลตัวเราเองกันมาตลอด เด็กอายุ8 ขวบแม่งยังถามคำถามนี้เลย ไอ้หมอพวกเนี้ยไอ้หมอหัวขาวที่ตั้งกฎบ้าๆบอๆพวกเนี้ยที่เอาไปป้อนให้นายก แล้วมาทำร้าย ในการที่ไม่ให้เศรษฐกิจเราเดินหน้าสักทีเนี่ย นะ พวกคุณเนี่ยนะไม่คิดอะไรเลย เพราะพวกคุณได้รับเงินเดือนอยู่ดี คุณไม่เคยเข้าใจความลำบากคุณเข้าใจอย่างเดียวว่ามีคนรอบข้างมีรถประจำตำแหน่ง ออกกฎอะไรเนี่ยฟังเด็ก8 ขวบคนนี้สิครับ ประเทศไหนเขาทำดีประเทศไหนเขาเจริญแล้วก็ทำตามเขาแค่นั้นเนี่ย ไม่ต้องคิดมากเลยเฮ้ยทอมมี่ฮ่าแม่ง โอ้ยฝรั่งอีกแล้วอเมริกาคนตายเป็นแสนเป็นล้านมึงเนี่ยนะชอบด่าแต่คนไทยผมไม่ด่าคนไทยครับผมชมคนไทยผมด่าหมอหัวขาวครับ เหนื่อยกับหมอหัวขาวพวกนี้จริงๆนะเอาไอ้หลานผมเด็กอายุ8 ขวบมา ให้ความแนะนำกับท่านนายกยังจะดีกว่าเลยเพราะหลานผมเขา ใช้เทคโนโลยีเป็นเขาเล่นมือถือเขามี iPad เขาเช็ค Google เขาอยู่ในโซเชียลมีเดียโดยที่ไอ้พวกหมอหัวขาวพวกนี้ไม่อยู่ในกาลาลาแลนด์ นะ งั้นฝากไว้อย่างนึงนะครับ เด็กอายุ8 ขวบพูดถูกครับ ประเทศอื่นเขาทำอะไรเนี่ยดูเขาดีๆ ไม่หมายความเราต้องทำตามเขาทุกอย่างนะ แต่ก็หมายความว่าเราจะ โง่ แล้วก็ปล่อยให้คนแม่งตายกันเป็นแถวอ่ะไม่ใช่เพราะโควิดนะแต่เพราะไม่มีแดกไม่มีกิน ขอบคุณมากครับ